นี่ครับ ดอกมะค่านะครับ มะค่าโมงครับผม ออกเต็มต้นเลย ดอกเยอะครับ ภาพป่า กลางหุบกลางเขาเลยครับ น่าจะเกาะหลายรังนะครับในเนี้ย มันเดินลำบากครับผม เป็นพื้นที่เขาครับชัน หายาก จะเจอแต่ละรังนี่สุดยอด ต้นไม้ก็เยอะมาก เขาสูงชันเลย ถึงอยู่เนี่ย ตรงนี้แหละ พุ่มนี้เลย ครบเลยนั่งพักกันสักครู่ เดินมาเหนื่อย ข้างในดอกมะค่าออกเต็มเลย <laughs> ต้นนี้มีลูก กล้วยป่า โอเคครับ นั่งพัก เจอแล้วนะครับ นี่ หลังใหญ่เลย นี่ครับ
น้ำอุ้ม
น้ำอุ้มอยู่ครับ
เดี๋ยวไปลุ้น
เดี๋ยวลุ้นดูนะครับผม เกาะอยู่ในหุบเลยครับ นี่ลงไปนู้นเป็นหุบเลยนะครับเนี่ย เป็นหุบเขาเลยครับ ไก่ป่าขันกันเจียวเลย เงียบมากครับข้างในเนี่ย มีรังเล็กนู่นอีกรัง นู่นนะครับ นะครับรังเล็ก ดอกมะค่าออกเยอะครับ
ต้นไม้ใหญ่
นี่ต้นมะค่า ดอกเต็มต้นเลย เป็นต้นมะค่าโมงนะครับ เนี่ยดอกยังหอมเลย นี่ดอกเขานะครับ ดอกมะค่าหอมมากเลย โอเคครับ เดี๋ยวลองลุ้นดูครับผม เดี๋ยวผึ้งเขตนี้ยังไม่ออกหากินแล้วไม่รู้ยังไง ลองดูกันเหรอครับ
ฮัลโหล ฮะ
ครับก็ขึ้นมาถึงรังแล้วนะครับ เดี๋ยวให้ดูรังครับผม นี่ครับ รังยาวเป็นนู่นเลยครับ ใหญ่อยู่เหมือนกัน เป็นผึ้งใหม่มั้งครับ ครับเดี๋ยวเราต้องมาถางหนามครับ หนามทั้งนั้นเลย หนาม เกี่ยวดีจังเลยครับ ยอดกว่าจะไปได้ โอเคครับ มาถางหนามก่อนครับผม โอเคครับผม นะครับวิวเขาๆนะครับ สวยมากครับวิว ควันเดินรังกันครับผม ผึ้งร้ายเหลือเกิน มีดก็ไม่ค่อยคมครับผม ฟันไม่อยากจะขาดเลยนะวันนี้ โอ้ยอยู่น้ำเลอะเลย น้ำใหญ่ สวยสวย สวย น้ำดีอยู่ครับเขตนี้ นี่ครับ ดอกมะค่าครับผม ไปรอบสองครับผมตัวอ่อนไม่เอานะครับ ครับน้ำหวาน
เป็นไงน้ำ
แจ่มเลยมึงเลย
ฮะ
ใหญ่3 ขวดได้ ครับ สวยๆเลย ถังก็เต็มพอดีครับผม
ล้างมาแล้ว
แจ่มครับ โอเคครับเดี๋ยวมาเริ่มตัดกันครับผม วิวครับผม ยังสวยยังสูง
สาม
โอเคครับผม มาตัดกันนะครับ
ติดลงกระดาษ ก็ว่าเครือมันบังอยู่นะ เดี๋ยววัดด้านล่าง
ครับตัดครับผม ครับ ตัดครับผม เกสรครับ
ลืมเก็บเกสรลงมาด้วย
โอเคครับ ลงมาแล้ว
นี่ครับ
โอ้โหยังเหนื่อยนี่
สรุปน้ำนะครับ3
น้ำผึ้ง
โลไม่ขาด
3 โลไม่ขาดครับผม น้ำเริ่มพอมีแล้วครับเขตป่าเขาแถวนี้
เปิดฤดูกาลแล้วครับช่วงนี้
โอเคครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามผมด้วยนะครับ เดี๋ยวจะเดินหากันต่อครับเดินวนรอบเขานี่แหละไป
เลาะไปเรื่อย
ออกไปหาทางรถรถผมจอดอยู่หลังเขาเนี่ยแหละ เดินขึ้นไปทางนี้แหละครับ โอเคครับ เจอกันร้านต่อไปครับผม
ที่เกสรออก
นี่กลับมาถึงบ้านก็มาคั้นน้ำผึ้งครับ ตอนถ่ายตอนตัดหัวน้ำไม่เห็นนะครับผม
ตังเคยลวกเลยได้ยิน
พอดีโทรศัพท์มันร้อนตัดไปครับ
เอาเกสรออก
น้ำหอมมาก ออกขมๆหน่อยๆด้วยรังเนี้ย ติดเกสรมาหน่อย
นิดเดียว
โอเคครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ หอมลืม